นเยทุกขมะเจติ อิมัสสะธัมมะปริยายัสสะอัโทสาทายัสสะ มันเตหิสักกัจจังธัมโมโสตับโบติ วินเยทุกขมะเจติคนจะพ้นทุกข์ได้เพราะความเพียร เพียรเพียรตั้งสติเมื่อเราเข้ามาฝึกมาหัดมาปฏิบัติ มาเข้าคอร์ส มาเข้าคอร์สมาเข้าคลาสเพื่อจะเป็นโค้ชได้ ก็เขาก็ต้องผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านจากความเป็นผู้น้อย ผ่านจากความเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา ลำดับนั้นมาก็พัฒนาพัฒนาไปเรื่อยๆกลายเป็นโค้ชโค้ชออสถ้าเป็นนักกีฬา รูปรูปตบ หนังบอลเล่ เขาทำงานกันเป็นทีม ทำงานเป็นทีม ทำงานกันเป็นทีม มันก็จะเลยมีการพัฒนาทีมกระทีมสติทีมสมาธิทีมปัญญา รวมเข้ามาอยู่ในตัวโค้ช อันนี้เราก็เลยต้องเป็นโค้ชเจ้าของเลยเบื้องต้นก่อนที่เราจะได้มา ถ้าเราไม่ฝึกไม่ฝืนไม่บึกไม่บืน ไม่มีบุญบารมี ในตัวจิตเรา ไม่คิดอยากมานะ เพราะความลุ่มหลงเพลิดเพลิน เพลิดเพลินมัวเมาในโลกในวัฏฏะสงสาร หลงในรูปหลงในกลิ่นหลงในโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ยิ่งทุกวันนี้เรื่องเครื่องมือสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆพวกเกมพวกกามพวกกัดพวกกดพวกกีดแล้วมันยิ่งมีมากทุกวันนี้นะคำว่ากามก็กินเกียรติกามกินเกียรติเลย ทั้งเกียรติยศ ทั้งเกียรติชังนั่นแหละ เข้ามา ติดไปหมดติดในรถอาหาร มันเราออกมา คือว่าเรามีความเพียรด้วย มีความเพียรมี อุตสาหะพยายามดิ้นรนค้นคว้าหามือหาเว้น ให้กับตัวเอง จนสุดท้ายปลายแดงก็ได้มา เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบห้า ก็จะอยู่ไปถึง วันที่หนึ่งก็ถือว่าที่สุดในชีวิตในการเกิดของตัวเรานั่นแหละ ช่วงนี้เลยอยากเอาว่ากับช่วงเรามาบำเพ็ญก็ให้ตั้ง บำเพ็ญเอา ตัวสติตัวเดียวเด้อวินเยทุกขมะเจติคนจะพ้นทุกข์ได้เพราะความเพียร เพียรตั้งสติเพียรบริกรรมให้ต่อเนื่องเบื้องต้น ไม่ว่าเราไม่ว่าท่านฝึกฝืนบึกบืน อ่าดึงมามันก็ไปดึงมาก็ไปเหนือไม่ไปใต้ไม่ไปซ้ายไม่ไปขวาไม่ไปบนไม่ไปล่างไม่ไป กว้างศอกยาวาหนาคืบอยู่กับกายให้ได้อยู่กับกายให้ได้ สติคือความระลึกรู้สติคือความระลึกรู้อยู่ในปัจจุบันอยู่ในปัจจุบัน อดีตก็ทำเมาอนาคตก็ทำเมาปัจจุบันเท่านั้นคือธรรมโมธัมโมหเวรคติธรรมจาริงธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมขึ้นมา สติจดจ่อต่อเนื่องอยู่ในปัจจุบันธรรมปัจจุบันธรรมคำบริกรรมแนบสนิทกับจิตแนบสนิทกับจิตเบื้องต้นก็ฝึกก็ฝืนฝึกฝืนไปฝืนมาบืนไปบืนมากลมกลืนกลมกล่อมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับจิตคำบริกรรม มันต้องบริกรรมได้ขนาดนั้นนะ เออหลวงปู่บุญจันทร์กัมมโลองค์ท่านสอน ฝึกพุทโธให้กลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับจิตฝึกพุทโธให้ฟั่นเฟือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับจิตเนี่ยองค์ท่านจะสอน ตัวอาจารย์ก็ได้ยินได้ฟังองค์ท่านแสดงธรรมก็ตั้งจิตตั้งใจบำเพ็ญจริงจังจริงใจขนาดนั้นนะยืนเดินนั่งนอนพูดทำดื่มคิดจดจ่อต่อเนื่องกับความบริกรรม มันใส่ใจจักใส่ใจบ่มีความเพียร ใส่ใจเห็นไหม วายเจ้าของบวชมาเลยอยากหู้อยากเห็นอยากเป็นธรรมคือเพิ่นเห็นไหม เออมันตั้งใจ มันก็ไม่มีใครมาใส่ใจเราขนาดนี้หรอกแต่เราเนี่ยเป็นคนใส่ใจตัวเอง เป็นคนใส่ใจในหลักปฏิบัติ เป็นคนใส่ใจครูบาอาจารย์ว่าอะไรไม่ได้ปล่อยให้ผ่านง่ายๆดิใส่ใจถ้าคนแสดงธรรมไว้มากกลับไปกุดก็ไปเขียนเอาไว้เพราะความจำมันมีหน่วยความจำมันมีเขตขอบเขตจำกัดหน่วยความจำแล้วก็ไปเขียนไว้ เราไปเขียนไว้จารึกไว้ใส่กระดาษ เดี๋ยวมันจะเลอะเลือนไปก่อนเลอะเลือน ถึงช่วงว่างๆเราก็มาขบมาคิดมาพิจารณาองค์ปู่องค์ปู่เพิ่นสอนอะไร ก็ตั้งท่าตั้งทางจดจ่อต่อเนื่อง กับทำคำบริกรรมยืนเดินนั่งนอนพูดทำดื่มคิด พุทโธพุทโธ ดังๆแผ่นใจพุทโธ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 เบื้องต้นมันก็ไม่เข้ากันกับใจเราเท่าไหร่ มันก็มีหมดทุกอาการนั่นแหละอึดอัดขัดหน้าอกหายใจลำบากโอ้กระเสือกกระสนกระวนกระวายมันอยากไปคิดมันอยากไปปรุง องค์หลวงตามหาบัวไปอยู่บนหลังเขาสงบสงัดดีมาก แต่จิตนี้ฟุ้งซ่านเราบอกว่าจิตนี้ฟุ้งซ่านปั่นป่วน โอ้ยเอายังไงไม่อยู่ โมโหตัวเองว่าจะเอาหัวหัวนี่โขกกับโขดหินให้มันแตกให้มันตายไป ขนาดนั้นสถานที่ก็สงบดีแล้ว สรรพสารที่สัพพยะบุคคลสัพพยะทุกสิ่งทุกอย่างสัพพยะสงบสงัดหมดใจดวงนี้มันไม่สงบนี่ มันจะเอายังไงกันฟัดกันทั้งคืนเลย บังคับเอาบังคับเอาเอาไปมาจิตก็สงบตัวลงนั่นอยากให้เห็นความสงบตรงนั้นแหละตัวอัศจรรย์ ความสงบ แต่ว่าพวกเรานี่ อาจารย์ก็มีบุญกันทุกคนอยู่เนี่ยมาภาวนาเล็กๆน้อยๆไม่กี่วันสองวันสามวันจิตสงบได้นี่อู้ถือว่าเก่งนะตัวพระอาจารย์เราถือว่าพวกเราเป็นคนมีบุญ ถือว่าพวกเราเป็นผู้มีกุศลสามารถสัมผัสความสุขได้ ความสุขที่เกิดจากความสงบนี่เรียกว่าเก่งกันทุกคนมีบุญกันทุกคน ฉะนั้นพวกเราก็ตั้ง เนื้อตั้งตัวตั้งจิตตั้งใจบำเพ็ญเอาบำเพ็ญ เมื่อบำเพ็ญแล้วมันจะเห็นความอัศจรรย์ไปโดยลำดับลำดับ เราได้หลุดออกจากกรงขังเคหสถานบ้านช่องเพื่อจะมาได้ไม่ใช่เรื่องง่าย โอ้ทุกคนมีหน้าที่มีภาระมีหน้าที่ต้อง ทำต้องดูแลเราสลัดเราสละ สิ่งเหล่านั้นมาทำประโยชน์ของตัวเอง ทำประโยชน์ของตัวเองขึ้นมา นี่เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนากับตัวเองนะเป็นโบนัส อันนี้แหละคำว่าใหม่ วันคืน ที่ใหม่เราไม่ได้ทำมันเก่าดิ แต่ขณะเดียวกันเรามาสั่งสมธรรม มาสั่งสมความรู้มาสั่งสมความเห็น มาสั่งสมแนวทางประพฤติปฏิบัติ ที่เราไม่เคยกระทำบำเพ็ญ มันเลยเป็นวันเป็นเวลาที่มีคุณค่าขึ้นมา ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายก็ขอให้ใส่ใจทำความเพียรให้หลาย ทำความเพียรให้หลาย ผู้ใดจิตยังไม่สงบก็บังคับเอาฝึกเอาฝืนเอาฝึกฝืนบึกบืนเอา ฝึกฝืนบึกบืนเอา ถ้าใครตั้งจิตตั้งใจจดจ่อต่อเนื่องไม่เกินสามวันหรอกพระอาจารย์ว่า อย่างคุณแม่เสียดเนี่ยมันก็ได้สัมผัส ถึงวาระเพิ่นกันแม่หุงแม่ชีดาวหุงไปชักชวนมาบวชมาเข้าคอร์ส ในกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมถ้าไม่ใช่ญาติไม่รู้จะไปชวนกันยังไง ชวนก็ไม่มาก็ไม่อยากชวน อันนี้เป็นอำนาจบุญเลยอำนาจบุญ อำนาจกุศลอำนาจความความดีความหมาย เลยได้ไปชวนกันมา อย่างนั้นก็การพัฒเป็นการพัฒนากันมาเรื่อยๆนั่นแหละ ก็ฝึกเอา จะเห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยอด สู้อดสู้ทนได้ฝากเป็นฝากตายกับพุทโธจริงๆนะ ฝากเป็นฝากตายกับพุทโธจริงๆประกอบเหตุมากผลมันก็มากประกอบเหตุน้อยผลก็น้อย เออฉะนั้นก็ประกอบเอา คุณหนูไอ้ เพชรซี่ก็เมื่อจิตสงบได้ก็เร่งความเพียรเอา จะมีโอกาสมีเวลาช่วง ก่อนถึงปีใหม่นี่แหละหลังปีใหม่ก็ต้องได้ไปเข้าห้องอีกแล้ว ไปเรียนอีกแล้วความหมายในระยะนี้ก็ขอให้ใช้ชีวิตเป็นตัวของตัวเองฝึกอบรม ธรรมะ ให้ให้มากให้หลาย ยืนพื้นเอาความสงบเป็นตัวยืนพื้น หลังจากนั้นก็ หัดขบคิดพิจารณาเดินโยกมสี่ชั่วโมงก็หัดพิจารณาสักสองชั่วโมง อีกสองชั่วโมงก็เข้าบริกรรมพุทโธ คือเข้าบริกรรมเข้าสมาธิให้มีความชำนาญ เข้าตอนไหนก็เข้าได้ ฝึกให้มันเข้าได้ขนาดนั้นนะ หยุดคิดหนึ่งกำหนดจิตหยุดคิดไม่ต้องคิดเรื่องอื่นกำหนดพุทโธแน่นปึงจิตหยุดเลยวืดเข้ามา กายเบาจิตเบาเหมือนถอดปลั๊กตู้เย็นปลั๊ก หม้อหุงข้าวหรือปลั๊ก เครื่องไฟฟ้าอย่างนี้ไหมถอดปลั๊กเลย ความหมายสั่งสั่งถอดก็ถอดเลย อันนี้การฝึกการเข้าฝึกแล้ววสีคือการเข้าสมาธิ อันนี้ก็เหมือนกัน เราฝึกสมาธิจนเข้าไปได้ที่แล้ว ฝึกสมาธิออกมาคิดที่นี่นะ อย่างที่แสดงเมื่อเช้ารูปังอนัตตาแขนสองขาสองหัวหนึ่งที่อาศัยเราอาศัยสิงสถิตอยู่นี้เรียกว่ารูปขันธ์ เป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟที่พ่อแม่ให้มาอย่างแท้จริง เมื่อจิตสงบแล้วก็ทำเหมือนพระอาจารย์สอน เอาเดินเลยเธอเป็นสรีระยนต์นะฉันเนี่ยเป็นตัวจิตนะฉันมายืนฉันไม่เห็นตัวฉันยืนอยู่เดินกลับไปเดินกลับมาพุทโธพุทโธหัดถอนจิตออกมาดู เพราะปานปูสิงทองนี่ ยามหนาวสิมันก็เดินจงกรมซะได้บัดนี้ เดินจงกรมไปเดินจงกรมมันหนาวก็คือไปเอาผ้าห่มมาห่มอีก มันก็ลายสั้นนี่แล้วย่างไปผ้าห่มตกย่าง <laughs> ง่วงไปเห็นผ้าห่มตื่นผ้าห่มของ <laughs> มันบอก มันบอก อันมันเห็นอย่างว่าตื่นผ้าห่มเจ้าของมันกองออยจุดส่วนผลแล้วมันลายสั้นเนาะมันหนาวเว้ยขึ้นมาเอาอยู่บนเสาผ้าห่มกันได้ แจ็คต้องไปย่ำไหนย่างไปผ้าห่มเจ้าของ ตื่นซะได้บัดนี้เอาไม่ไปเคลียร์บางคนนี้มันธรรมดาเนี่ยว่ามันมีอย่าง มันไม่อย่างว่าปรากฏการณ์ให้เคยมาลองวิชาพ่อปกติ เออ มันผีหลอกนะมาลองวิชา เออมันเป็นอีหยังเอาไม่ไปเคลียร์กับผ้าห่มกู มันหนาวแล้วขึ้นไปอยู่บนเศร้าเนี่ยมันหนาวขึ้นไปเดินไปเดินมามันหนาวเนาะเป็นที่ก็ฝึกเรื่อยๆฝึกไปฝึกมาเดินจงกรมให้ดูร่างกายเจ้าของมันเดินตัวจิตก็ ยืนดูอยู่หัวทางนะนี่ดีซันนะเดียซันนะ มีแต่รูปประขันนะเดินกลับไปเดินกลับมาอยู่นะแขนสองขาสองหัวหนึ่งที่ประกอบไปดินน้ำลมไฟนะไม่ใช่เดียซันนะ เป็นธาตุของพ่อกับแม่ให้เรามาแท้จริงนะ อันนี้เป็นรูปประขันรูปประขันในกองหนึ่งคนโทนไปเลยจัดเป็นทนโทนไป อืม นี่รูปประขันรูปังอนัตตา เดินก่อนไม่ต้องมีวิญญาณก็ไม่เป็นไร นั่นนะก็มาคลี่คลายในขันนามมาขันในตัวจิตอันนี้มันเป็นนามมาขันมันเป็นตัวละเอียดมันไม่มีตัวให้เราจับต้องมองเห็นเนี่ยก็ฝึกเอาเป็นที่ก็ฝึกเอา อันนี้เป็นรูปประขันอันนี้เป็นนามมาขันเวทนาขัน อารมณ์ความรู้สึกภายในใจ ยินดีกับยินร้ายที่เกิดขึ้นภายในใจ ปกติยินดีแล้วก็ไปเป็นเจ้าของ ยินร้ายล่ะไม่พอใจแล้วก็ไม่เป็นเจ้าของอีกแหละ ก็หัดถอดหัดถอนออกมาทีนี้นะ เมื่อมีสติสติคือความระลึกรู้สมาธิคือความตั้งใจมั่นปัญญาคือรอบรู้ในกองสังขาร เราไม่ต้องไปเป็นเจ้าของอารมณ์ทั้งสองที่มันเกิดขึ้น ยินดีกับยินร้ายอยู่นั่นแหละยินดีกับยินร้ายอยู่นั่นแหละ กูก็เป็นโดยตลอดเลยกูเดี๋ยวก็ยินดีเดี๋ยวก็ยินร้ายเดี๋ยวก็พาไห้เดี๋ยวก็พาหัวอยู่พอท่านั้น เรามาเป็นผู้เห็นไปนะฝึกสติสมาธิปัญญา มาเป็นผู้เห็นเห็นเวทนา เวทนา อ่าเวทนา อ่าทุกทุกขเวทนาสุขเวทนาที่มันเกิดขึ้นภายในใจของเรานี่ มันมีทุกขเวทนา สุขเวทนา มันเกิดขึ้นเราก็อ่าเป็นผู้เห็นทีนี้นะ มาฝึกจิตให้เป็นผู้เห็นอารมณ์ ฝึกจิตเป็นผู้เห็น ไม่ต้องไปเป็นยินดีไม่ต้องเป็นยินร้ายกับเหมือนเมื่อก่อนไม่ต้องไปอ่า ยินดีในสุขหรือว่ายินร้ายในทุกข์ เป็นผู้เห็นอารมณ์ทั้งสองว่าอารมณ์ทั้งสองยินดีกับยินร้ายไม่ใช่จิตเรานะ อันนี้เวทนาขันธ์ฝั่งนามนามมาขันธ์ เราก็ฝึกอยู่เรื่อยๆปกติเราก็มีแต่เป็นเนาะ เอาไปเอามาก็ฝึกเอาไปสัญญาขันธ์ การจำได้ไม่รู้ในอดีตที่ผ่านมา ความจำทั้งหมดความจำที่ดีจำเรื่องราวที่ดีจำเรื่องราวที่ไม่ดี มันไม่ใช่จิตเรานะจิตกับขันธ์เป็นคนละโดยสิ้นเชิงนะ เมื่อก่อนหลงสัญญาว่าเป็นใจหลงสัญญาว่าเป็นใจแต่ทุกวันนี้กำลังมาฝึกมาฝนว่าใจกับสัญญาเป็นคนละอันกันนะ ใจกับสัญญาเป็นคนละอันกันนะ เราไม่ใช่ใจคือใจใจเป็นตัวรู้เฉยๆว่ารู้ว่าใจกับสัญญาเป็นคนละอันกัน เราก็ต้องลองมาฝึกผู้รู้ขึ้นมา สังขารขานการปรุงแต่งเรื่องราวในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง มันก็เป็นหน่วย หน่วยความ เรียกว่าการปรุงแต่ง การทำงานของสังขารขานมันมีการปรุงแต่ง การปรุงการแต่งเรื่องราวที่ดี บ้างเรื่องราวที่ไม่ดีบ้างการปรุงการแต่งขึ้นมาก็มีความยินดีและมีความยินร้ายอยู่ในตัวมันนั่นแหละเราก็ต้องให้เห็นว่า สังขารการปรุงแต่งกับใจของเราเดี๋ยวนี้เป็นคนละอันโดยสิ้นเชิงเราจะได้เห็น ชีวิตที่ผ่านมาเราก็เป็นแต่ผู้แสดง เดี๋ยวก็เป็นนางเอกเดี๋ยวก็เป็นนางร้าย เดี๋ยวก็เป็นดาวร้ายเดี๋ยวก็เป็นพระเอก เมื่อเราฝึกฝนเราอบรมตนอยู่เรื่อยๆอยู่บ่อยๆ เป็นนักแสดงมานานนะก็ ฝึกสติให้มันแก่กล้าได้แสดงร้ายได้แสดงดีเดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็ร้องไห้อยู่นั่น เอาไปเอามาก็ฝึกไปฝึกมาทุกวันนี้ก็เป็นผู้กำกับหนัง ไอ้หม่ำนี่หม่ำจกมกนี่ หม่ำฟีเวอร์นี่ก็เป็นผู้กำกับหนัง เงินล้านผลนี่เงินร้อยล้านผลนี่ ไม่ได้เป็นผู้แสดงแต่ก่อนหน้านี้ไอ้หม่ำเข้ากรุงเทพเขาก็เปิดบริษัทเล็กๆการเปิดบริษัทบอกหม่ำก็ว่ายากกระจาดสองคู่หนึ่ง หาขายไข่ปิ้งเลยเปิดบริษัทง่ายๆนะ ขายไข่ปิ้ง อืมไปกับไปนั่งเปาะกับตังนั่งเปาะลงขางไข่ตัว มีซอสเนี่ยมีพริกไทยเนี่ย หน่วยละสองบาทสามหน่วยห้าสันตัว ซื้อกินประจำเขาก็ได้ขายไข่ปิ้งเด้เปิดบริษัทขายไข่ปิ้ง <laughs> ต่อมาก็เปิดบริษัทรับหินต่ะ ได้ถุงเที่ยวกับตัง กับหินไปกับไปหารับมีดอืม อ่ารับมีดรับจ้างนะ ฝนมีดรับจ้าง <laughs> อ่าอ้อมกรุงเทพมาแล้ว ทีนี้ฝึกไปฝึกมาก็เป็นผู้กำกับหนัง ฝึกไปฝึกมาเป็นผู้เห็นอารมณ์ ไม่ใช่ว่าเป็นผู้เป็นอารมณ์เป็นผู้เห็น เป็นผู้เห็น คือต้องการฝึกไปเรื่อยๆต้องการเป็นผู้เห็นอารมณ์นี่ไหม อารมณ์แห่งความอยากและอารมณ์ความไม่อยากนี่ไหม เราเป็นผู้เห็น ปกติความอยากกับความไม่อยากนะมันมันมาบีบมาบังคับใจเรานะไหม อันนี้เป็นปัญญาญาณนะนี่เรียกว่าปัญญาญาณ รู้รอบในกองสังขารขึ้นมา ถ้ารู้เรารู้อยู่เรื่อยๆรู้อยู่บ่อยๆเอาไปเอามาเราก็จะเป็นผู้กำกับหนัง เอาไปเอามาเราก็จะเป็นผู้กำกับภพกำกับชาติ ทั้งกำกับทั้งกำจัดได้บ่านี่ได้ได้กำแหละไม่ได้สิเจ้าจะเทศได้บ่านี่ ทั้งกำกับกับนั่นกับนี่กับหน้ากับหลังกับเทิงกับหลัง กับไปกับมาห่วยมันแก่กล้าไปกำจัดเลย เป็นผู้กำจัดกิเลสภายในใจตนแต่ได้บ่านี่กำจัดกิเลส อุปทานความลุ่มหลงเพลิดเพลินมัวเมากับรูปขันธ์กับนามขันธ์ ก็มันเกิดอารมณ์กับรูปขันธ์กับนามขันธ์สิ่งที่แสดงมานี่แหละสิ่งที่พูดพูดมาสิ่งที่พูดพูดมามันไม่ได้ทำวันหนึ่งวันเดียวเด้ มันต้องทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนวันไหนจนมันพอนั่นแหละจนมันแจ้งมันจริงนั่นแหละ คำว่าวินัยเยทุกขมะเจติคนจะพ้นทุกข์ได้เพราะความเพียร มันต้องมีความเพียรทำไปเรื่อยๆทำไปบ่อยๆ เหมือนพญากระรอกพญากระรอกนี้ เออคนก็ลูกคนตกน้ำทะเล เมื่อลูกคนตกน้ำทะเลจะทำยังไง ก็ตั้งสัจจะอธิษฐาน จะหวิดน้ำทะเลให้แห้ง เพื่อจะลงไปเอาลูกของตัวเองขึ้นมาทำชาปนกิจศพของลูกของตัวเอง เมื่อตั้งจิตอย่างนั้นแล้วก็วิ่งลงไปในทะเล เอาหางจุ่มแล้วก็วิ่งขึ้นมาสวัสดปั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 ด แล้วก็วิ่งลงไป เอาหางจุ่มแล้วก็วิ่งขึ้นมาสาดปัดปัดแล้วก็วิ่งลงไปเอาอยู่อย่างนั้น เอาไปมาก็ร้อนถึงอ่า บัลลังก์ของพระอินทร์นะทีนี้นะ บัลลังก์ของพระอินทร์นะทีนี้ เพราะผู้มีบัลอ่ามีมีเหตุอาเพศอันไหนหนอบัลลังก์ก็คือแข็งขึ้น ก็ส่องดูด้วยจาก ทิพย์จักขุญาณลงมาเห็นพญากระรอกจะหวิดหวิดน้ำทะเลให้แห้งเพื่อเอาลูก โอ้ถ้าบ่ลงไปซอยหัวแตกเจ็ดเทียงพอได้นี่ว่าไม่ ถ้าเราทำจริงๆมันต้องเห็นจริงๆอย่างนั้นนะแล้วว่าคนจริงเรียกว่าของจริงมันเลยอยู่กับคนจริงไง ของจริงก็เลยอยู่กับคนจริง ก็เลยทำจิตของเราเนี่ยนะมันแน่วแน่ให้มันแกล้วกล้าให้มันสามารถ มันก็จะสามารถนำมานำพา สิ่งข้างๆเคียงได้